เนาะ ย่างออกกำลังกายยามมื้อแลงพี่น้อง รอบหมู่บ้านจัดสรร มื้อนี้มาพักผ่อน มาหาหลานอยู่ ศรีราชามาได้สี่ห้ามื้อแล้วล่ะ ก็ได้ย่างออกกำลังกายในหมู่บ้านเขาเจ้านี่ล่ะ อืม คันบ่ออกกำลังกายหลายก็สิ ร่างกายก็สิ เป็นเมื่อยๆเป็นปวดคิงแหม เราก็ออกกำลังกายค่ำจั่งย่างได้แดดมันแรง แดดแรงคักอยู่ ศรีราชานี่โอ้ยคักพี่น้องเอ้ย มาอยู่สี่ห้ามื้อมื้ออื่นก็เมือแล้ว ก็เลยว่ามื้ออื่นเช้าสิเมือแต่เช้า มันสิบ่ได้ย่างออกกำลังกาย สิบ่ได้แล่น ปกติวิสัยพ่อใหญ่ก็ต้องออกกำลังกาย ยามมื้อแลงหรือยามมื้อเช้า เป็นกิจวัตรประจำวัน เพราะพ่อใหญ่สิท่องไว้ตลอดว่าสุขภาพ แข็งแรงบ่มีขาย ผู้ใดอยากได้ก็เฮ็ดเอา ทำเอา แข็งแรงบ่ตายติที่ว่าตายคือกัน แต่ว่าแต่ช้าเร็วมันก็เรื่องของ วาระของชีวิตเนาะ แต่ว่าให้ร่างกายแข็งแรงไว้ก่อน อ่าเห็นเป็นเห็นอุ่นเป็นคือกันนี่ล่ะ ว่ามันเป็นกิจวัตรของไผของมัน ความชอบของไผของมันบ่คือกัน เนาะพี่น้องเนาะ เอา อีกรอบหนึ่ง สามรอบสี่รอบแล้ว คือสิพอ เท่านี้ล่ะ พี่น้องเด้อ